ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองวันนี้พี่ต่ายก็มีส่งมอบนะครับ วันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกาส่งมอบคันสุดท้ายปลายเดือนแล้วนะครับ เป็นลูกค้าที่มาจากกรุงเทพนั่นเอง แล้วก็เห็นไม้ขนไก่ไหมเห็นกาแฟไหมมันจนจวนเวลาจนจวนก็เลยต้องไปรีวิวด้วย แล้วก็จิบกาแฟดำไปด้วย แล้วก็ไม้ขนไก่เนี่ยเนื่องจากด้านข้างนะครับก็มีการขุดเจาะหรือถอนแล้วก็เป็นหน้าหนาวลมแรงนะครับ ฝุ่นก็ค่อนข้างจะพอสมควรเนาะหน้าหนาวก็ฝุ่นเยอะอยู่แล้วเลย <laughs> มาขุดมาเจาะอีกก็อ่ะเพิ่มมานะครับไปเดี๋ยวไปดูรถแล้วก็ทำความสะอาดกัน และก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะส่งมอบให้กับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเดี๋ยวลูกค้าจะเดินทางมารับนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพมารับก็ดีเหมือนกันเจอกันวังน้อยก็ดีเหมือนกันนะวังน้อยก็ยังได้ไปเที่ยวแต่กรุงเทพนี่ไม่อยากเข้าเลย <laughs> มันขับรถยากไม่ชินทางอ่ะคันที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ บอกเลยว่าตาถึงแล้วก็คิดถูกมากๆเลย Cab 4 Highlander 1.9 เกรด L ปี 2024 นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะครับราคาเพียงแค่ 900,000 บาท ไม่ใช่เครื่อง 2.2 นะ แล้วโปรโมชั่นส่วนลดนี่ถือว่าจุกๆ มากๆ standard เราไปเลยนะครับ คุณไม่มีญาติพี่น้องอีซูซุไม่มีเกษตรกรไม่มีอะไรสักอย่างสตาร์ทเลย 40,000 แต่ถ้าคุณมีอีซูซุปุ๊บนะครับเอา10,000แล้วก็มีสมุดลงทะเบียนเกษตรกรก็อีก10,000นะลูกค้าก็เลยโอ้โห 2.2 นะครับ 2.2 ก็ไม่แรงเท่า 1.9 เรื่องโปร เพราะฉะนั้นลูกค้าตัดสินใจเอา 1.9 เพราะว่าราคามันแค่ 900,000 นะ 2.2 อ่ะ ราคา 924,000 หักส่วนลด 42,000 โอ้ 600,000 กว่าบาทเกือบ 700,000 ส่วนต่างนะครับ เพราะฉะนั้นเอา 1.9 ถือว่าที่สุดแล้วได้อะไรมามั่งนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ในขณะเกิดเหตุฉุกเฉินเขามีให้ทำให้เราควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายขึ้น บันไดข้างนะครับล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างมีให้แถมชุดแต่งนะครับ พวกกันส่งกันสาดกระบะ liner พี่ต่ายก็ยังจัดให้จุกๆ แถมมาดูหน้าตานะครับบอกเลยว่า หน้าตาเจ้าตัวเกรด L นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นพระเอกของเราที่หน้าตาหล่อเหลามากๆ เห็นไหมเขาเหมือนตัวเกรด Z ที่ท็อปกว่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED นะครับไฟโปรเจคเตอร์มีหลอด LED ไฟสูงไฟต่ำอยู่ข้างใน ไฟ Daylight ไฟหรี่ไฟเลี้ยว อยู่ในชุดโคมเดียวกันเรียกได้ว่า Built-in กระจังหน้า 2 ชั้น 4 two-tone โลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับให้ความหรูหราแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยอะให้ดูใกล้ๆ อยากดูอะไรดูไฟหน้าไหมดูนี่ โอ้โห แล้วจะไปเอารุ่นอื่นได้ยังไง มันต้องรุ่นนี้อยู่แล้ว The best the best ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้ถึงเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ก็อย่าได้ไปเล่นกับมันนะ ตาบอดนะบอกให้มันสว่างมากๆเลยไฟตัดหมอกตอนคืนอย่าเปิดเล่นนะครับ เปิดเมื่อ ฝนตกหนักหรือว่ามีหมอกลงจัดเท่านั้น ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนร่วมทางเขาจะด่าคุณพ่อคุณแม่ วงเลี้ยวเพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นเองนะครับ มันยังทำให้เจ้าคันนี้ ขับรถคล่องไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรี หรือว่าสุภาพบุรุษก็สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วโอ้โห หล่อมากๆ ABS มีให้นะครับคันนี้ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินี่บอกเลยครบมากๆทำไมเกียร์อัตโนมัติถึงมีออกตัวในทางลาดชัน มันก็มีบางจังหวะเหมือนกันที่มันชันมากๆ แล้วเราปล่อยเท้ามาแตะคันเร่งไม่ทันนะครับ ถึงจะเป็นเกียร์อัตโนมัติก็เถอะ มันก็จะมีจังหวะไหลของมันนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าคันนี้นะครับมีให้เบรกให้ 2 วิ ยกเท้าออกจากเบรกแล้วก็มาแตะคันเร่งแค่นั้น แรงบิด 350 นิวตันเมตรนะครับ เนินชันแค่ไหนก็เอาอยู่ ระบบเบรกนะครับ ด้านหน้านอกจากมี ABS แล้วเขายังเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาพร้อมคาลิปเปอร์ลูกสูบคู่นะครับ เวลากำจานเบรกเนี่ยโอ้โหกำแน่นกำหนึกมันทำให้เบรกอยู่นั่นเอง ช่วงล่างนะครับด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับ มีคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงมีมาให้ด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกบรรทุกหนักนะครับ กระบะโดนกดนะครับ ท้ายหนักๆเนี่ยดรัมเบรกเอาอยู่ เวลาวิ่งรถเปล่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะแข็งกระด้างสะทกสะท้านสะเทือนนะครับ เพราะว่ามันใช้แหนบเพียงแค่ 3 แผ่นและเจ้าตัวแผ่นด้านบนเนี่ยถือว่ามันมีความยาวมากที่สุดเวลาวิ่งรถเปล่าเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักนั่นเอง นี่เห็นไหม นะครับ คือพูดง่ายถ้ามีการบรรทุกขึ้นมา มันก็จะมีการ ส่งน้ำหนักมายังแผ่นแหนบที่อยู่ด้านล่างต่อไปไฟท้าย LED เห็นได้ชัดเจนไฟเบรกก็มีให้ตั้ง 3 ดวงนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยซ้ายขวาซ้ายก็มีขวาก็มีนะตำแหน่งนี้ด้านบนสุดไม่พอก็ยังมีไฟเบรกด้านบนอีกอะมองกันให้ตาแตกกันไปเลยนะครับหลอด LED ด้วยแกเอ้ยอะไปดูด้านในกันนะครับว่าสวยงามลงตัวหรูหรากันสักเพียงใด และแล้วเราก็เปิดประตูรับทรัพย์รับโชคให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ออกรถคันนี้ไปก็เปิดประตูรับทรัพย์ทุกบานเลย จะได้มันหมานเฮงๆ ปังๆ บุ๋ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าพี่ต่ายเดินดูสำรวจรถดูเมื่อกี้อาจจะต้องมีการเช็ดเก็บทำความสะอาดอีกบ้างเล็กน้อยนะครับ มีรอยสติกเกอร์อยู่ ภายในเจ้าตัวเกรด L นะครับ เน้นเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แผงประตูก็จะเป็นสีดำประตูนะครับพี่ต่ายก็บอกไปหลายคลิปแล้วว่าเขามีตัวล็อกเด็กด้วยนะ กันเด็กเปิดประตูเล่นจากภายในถ้านะครับ เราเปิดประตูจากภายในแบบนี้เฮ้ยประตูมันไม่เปิดเปิดไม่ได้เลยนะครับ ให้เราเช็คดูตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าอันนี้เขาขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือเปิดจากภายในไม่ได้เอ้ยเปิดจากภายในได้ แต่ถ้าเขาลงแบบเนี้ยเห็นไหมลูกศรลงว่าล็อกนะครับ จะเปิดจากภายในไม่ได้ เราต้องดันขึ้นแบบนี้ แล้วจะเปิดประตูได้ยังไงนะครับ กดสวิตช์กระจกลงนะครับแล้วก็เอื้อมมือ มาจกตรงสวิตช์ไอตัวเปิดประตูแค่นั้นแหละก็ทำได้กันอยู่มั้ง <laughs> ไม่ยากไม่ยากอ่ะแผงประตูนะครับมีบุนุ่มมาให้เป็นผ้าเกรดพรีเมียมที่ใส่ขวดน้ำได้มากถึง 1.5 ลิตรลำโพงไซส์เบิ่มๆนะครับขนาด 6 ตัว มีไม้6ตัวเลยยางปูพื้นชุด built-in ทั้งหมดแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับกว้างมาในโทนสีดำนะครับดูดีดูมีมิตินี่ ผ้าก็เป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะครับทุกคน ลวดลายของเบาะมีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆหมอนรองศีรษะนะครับเขาก็จะมีมาให้ทั้ง3ตำแหน่ง มีมาครบเลยนะ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับผ้าบุหลังคาที่เป็นสีเทานะครับลำโพง surround sound จะไม่มีนะจะมีเฉพาะเกรด Z นะครับตัว L ไม่มีแล้วก็ไฟส่องสว่างตรงกลางด้านหน้ามือจับตรงประตูนะครับก็จะเป็นสีเทาเช่นเดียวกันนี่ ที่แขวนกระเป๋ารับน้ำหนักสูงสุดได้4 กิโลกรัมนะครับ เอาจริงแล้วมีประโยชน์มากๆนะเสากลางตัวนี้นะครับที่จับเสากลางตัวนี้มันทำให้เราขึ้นรถง่ายแล้วก็มีความปลอดภัยที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้เด้อแอร์หลังไม่มีนะครับสำหรับตัวเกรด Z แต่เอาจริงๆแล้วนะครับความเย็นมันก็ทั่วห้องโดยสารอยู่แล้วแหละ นะ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับก็ให้อารมณ์แบบดิบๆสปอร์ตอีกแบบนึงนี่ เครื่องนะครับเป็นเครื่องยูโร 4นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ข้อดีคือคุณขับแต่คุณไม่ต้องไปกดเผาเขม่าไล่เขม่าอะไรเลยนะครับมีที่ปรับระดับไฟให้ปิด TCS ลูกค้าถามลูกค้าจากถ้าจำไม่ผิดนะจากสุราษฎร์นะครับฝนตกถนนลื่นต้องกดใช้ตัวนี้ได้ไหมไม่ต้องกดนะครับเพราะว่าถ้าเราไปกดเนี่ยมันเป็นการปิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการปิดถึงกดนะครับถ้าต้องการใช้ไม่ต้องกดนะนี่ ติดไฟแดงรถดับไม่อยากให้ดับตัวนี้นะครับแต่เราต้องกดทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่อง อ่ะเดี๋ยวดูเบาะกันนิดนึงนะครับเบาะตัวนี้มาพร้อมกับเบาะนะครับเมื่อวานมีลูกค้ามาดูรถโอ้ไม่มีเบาะคูแม็กเหมือนตัวเบาะหนังเหรอไม่ต้องคูแม็กครับเพราะว่าเบาะผ้าเนี่ยเขาไม่ร้อนอยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้สะสมความร้อนเหมือนเบาะหนังนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย ออกแบบให้มีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆเลยโอ้ยหล่อ หล่อสุดๆสนอมแล้วก็เจียจนับด้วยนี่ <laughs> พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยยูริเทนแบบนี้ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้แล้วก็ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ MID กุญแจรีโมทมีมาให้รีโมทนะครับมีมาให้ตั้งแต่ตัวเกรด A แล้วนะในเครื่อง 2.2 นะครับหน้าจอตัวนี้ 8 นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังแล้วก็มีเส้นกะระยะที่สามารถหมุนตามองศาการเอียงของพวงมาลัยได้ด้วยแอร์มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดมาพร้อมโหมด Revtronic นะครับขับสนุกขับมั่นใจนะครับแล้วก็ให้อารมณ์สปอร์ตสุดๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวเกียร์ Revtronic อ่ะ เครื่องยนต์นะครับแน่นอนแหละ เครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกว่าถึงขีดสุดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว 1.9 DDI Blue Power 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับ ก็เป็นเจเนอเรชันที่ 2 เป็นขีดสุดแล้วโอ้ หล่อน่าใช้มากๆอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่ต่ายก็จะทำความสะอาดรถเพิ่มให้ลูกค้าบ้าง ไม่บ้างเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไปซื้อ พวงมาลัยให้ลูกค้าก็ขอให้ FC ทุกท่าน ลูกค้าทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้พูดมันจริงๆเลย <laughs> พูดเป็นต่อยหอยเลยวันนี้